สวัสดีค่ะ คุณแม่เม่นนะคะ คุณแม่เม่น มีลูกสี่ตัว นั่นนั่น แม่เม่นตัวนี้น่ารักมากนะคะ เขารักลูกมากค่ะ รอบนี้ให้ลูกสี่ตัว แต่เขา จะรักลูกและห่วงลูกมาก เลี้ยงลูกดีด้วยค่ะ ได้สี่ตัวรอดทั้งสี่ตัวเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกแม่หนึ่งนะคะ อันนี้คุณแม่ตัวสีขาวนะคะ ให้ลูกสองตัว อายุเดือนหนึ่งได้แล้วนะคะ น่ารักมากค่ะ นี่จะดุมาก เม่นนี้มีลักษณะนิสัยคล้ายกับแรดนะคะ วิ่งเข้าใส่พุ่งเข้าชนค่ะ ตัวนี้จะห่วงมากดุดุกว่าตัวนู้นตัวนู้นจะใจดีค่ะ นี่ได้สองตัว มันเกิดสามตัวนะคะจริงๆ แต่ว่า มันกินสักตัวหนึ่ง ธรรมชาติของเม่นนะคะ อันนี้นะคะ นี่หวงหวง อ่าธรรมชาติของเม่นค่ะ เกิดมาแล้วถ้าลูกไม่แข็งแรง แม่มันก็จะจะกิน ลูกของมัน อันนี้ อ่านี่หวงค่ะ พอได้ยินเสียง แปลกๆก็จะมีอาการเสียงแบบนี้ค่ะ ฟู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  ฟูฟูค่ะอ่าอันนี้ ธรรมชาติการเรียนรู้นะคะ เม่นเขาก็จะชอบอยู่ในที่มืดๆอ่าไม่ชอบอยู่รวมกันนะคะ พอโตแล้วอะต้องแยกกันอยู่ เนี่ยสองตัวนี้พอโตหน่อยอะ ก็ต้องแยกกันอยู่แล้ว เพราะว่า มันจะกัดกัน ถ้าเป็นเพศเดียวกันแล้วมันจะกัดกัน อ่า เดี๋ยวรอมัน โตก่อนนะคะ อันนี้ยังกินนมอยู่ค่ะ ดูดนมเสียงดังเหมือนเด็กๆเลย นี่คุณแม่เม่นเรามาย้อนดูคุณแม่เม่นกินน้ำอยู่ค่ะ นี่ ตัวนี้น่ารักค่ะ อ่อนโยน พอตัวเล็กๆกินแล้วก็จะมารวมตัวกัน ซุกเหมือนตัวหนอนนะคะ หนอนที่ไต่ตามต้นไม้ตามต้นเงาะอะค่ะ ไม่ทราบเคยเห็นหรือเปล่า <laughs> มันจะ กินน้ำละกินน้ำละ ได้เรียนรู้ธรรมชาติ อ่านั่นน่ะกระดุกกระดิกอะนั่นน่ะ รักกันนะคะเล็กๆจะรักกัน จะซุกหาไออุ่นกัน นี่ ตัวนี้เล็กที่สุดค่ะ อืมเล็กที่สุด โอเค วันนี้ ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ